เรื่องราวสุดวิปลาสเมื่อเด็กหญิงสาววัย 12 ปี ถูกแม่และญาติญาติรุมฆ่าเพื่อบูชายัญบูชาพระอินทร์ครับ และก่อนที่จะไปฟังคลิปนี้นะครับ ผมอยากฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เป้อาบูซี่และเพจ Facebook ของเป้อาบูซี่ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังนะครับ อยากให้ทุกคนหลับตาลงช้าๆ นึกภาพถึงบ้านสวนที่อยู่กลางสวนมะพร้าว และจะเป็นอย่างไรเมื่อบ้านสวนที่แสนสงบสุขนี้กลายเป็นลานบูชายัญที่สังเวยเด็กหญิงวัย 12 ปีครับ ใครจะคิดกันล่ะครับว่าบ้านที่แสนสงบสุขในอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีจะกลายเป็นลานบูชายัญนองเลือดเด็กสาววัย 12 ปี และผู้ก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นแม่และญาติของเด็กสาวคนนี้เอง ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2547 นะครับตำรวจไปพบศพของเด็กหญิงประภัสสรวัย 12 ปี ถูกฆาตกรรมอยู่ในบ้านพักของตัวเองในพื้นที่ของตำบลแพงพวย อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับ ซึ่งศพเนี่ยถูกปาดคอจนเกือบขาด โดยศพถูกฆ่ามาแล้วไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมงครับจากการตรวจสอบศพเบื้องต้นนะครับ แน่นอนว่าคอเนี่ยถูกปาดเกือบขาดแล้ว และอาวุธที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยก็ตกอยู่ใกล้ๆณบริเวณนั้นเป็นมีดอิโต้ที่เปื้อนเลือดครับตำรวจนะครับได้ค้นภายในบ้านที่บริเวณชั้นหนึ่งนะครับพบโต๊ะโต๊ะหนึ่งตั้งอยู่กลางบ้านคล้ายกับถูกนำมาเพื่อทำพิธีอะไรสักอย่าง ขณะเดียวกันก็เจอกะละมังครับที่มีเส้นผมถูกแช่น้ำอยู่ในกะละมังครับ และที่บริเวณข้างบ้านนะครับพบว่ามีที่นอนถูกนำไปเผาทิ้งไว้ครับ ขณะเดียวกันที่บริเวณชั้น2ของบ้านนะครับตำรวจได้ยินเสียงสวดมนต์พึมพำพึมพำอะไรบางอย่าง ดังเล็ดลอดมาอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งจากการเดินตามเสียงนั้นไปนะครับ พบว่าเสียงนั้นเล็ดลอดออกมาจากห้องนอนห้องหนึ่งที่ชั้น2ของบ้านตำรวจพยายามเคาะนะครับ แต่ก็ไม่มีใครที่อยู่หลังประตูนั้นออกมาเปิดประตู สุดท้ายครับตำรวจตัดสินใจใช้กำลังพังประตูเข้าไป แต่สิ่งที่ตำรวจเจอเนี่ยถึงกับต้องผงะเลย เพราะว่าเจอหญิงสาว4คนครับกำลังสวดภาษาพิสดารอะไรบางอย่างร้องโหยหวนโหยหวนอยู่ภายในห้องนั้น ซึ่งคนภายในห้องนั้นนะครับ ประกอบด้วยแม่ ป้าและน้าสาวอีก2คนของเด็กหญิงประภัสสรครับ ทันทีที่ทั้ง4คนเห็นหน้าตำรวจนะครับ ก็ขับไล่และด่าทอตำรวจให้ออกจากบ้านคราวนั้นแหละครับความจ้าละหวั่นก็เกิดขึ้น เมื่อมี1ใน4คนนั้นคว้ามีดที่อยู่ในห้องนะครับ ไล่ฟันตำรวจและไล่ฟันเพื่อนบ้านที่มาเป็นไทยมุงรอดูสถานการณ์อยู่ข้างๆบ้าน จากนั้นทุกคนก็หนีกันกระจัดกระจายแตกกระเจิงกันทั้งหมดครับ ขณะเดียวกันนะครับ คนร้ายก็หนีกันไปคนละทิศละทาง แต่สุดท้ายตำรวจก็สามารถวิ่งไล่ตามจับกลับมาได้ทุกคนครับโดยจากการสอบปากคำนะครับ แม่ของเด็กหญิงประภัสสรเนี่ยให้การวกไปวนมาคล้ายกับคนเสียสติหรือสติไม่ดีครับ โดยผู้เป็นแม่เนี่ยอ้างว่าตัวเองเนี่ยสามารถสื่อสารกับพระอินทร์ได้ โดยก่อนเกิดเหตุนะครับผู้เป็นแม่ได้เข้าทรงพระอินทร์และสั่งให้น้าสาวของเด็กหญิงประภัสสรเนี่ยไปตัดต้นมะพร้าวรอบบ้านออกทั้งหมด หลังจากนั้นผู้เป็นแม่เองเนี่ยก็สั่งให้น้าสาวฆ่าเด็กหญิงประภัสสรด้วยการตัดคอ ซึ่งตามความเชื่อของคนกลุ่มนี้นะครับเชื่อว่าการที่ฆ่าเด็กหญิงประภัสสรเนี่ยจะเป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณของเด็กน้อยให้ไปอยู่กับพระอินทร์ครับ ซึ่งทุกคนในพิธีกรรมนะครับต่างเชื่อว่าเด็กหญิงประภัสสรเนี่ยเป็นเด็กที่มีความชั่วติดตัวมา จำเป็นจะต้องฆ่าเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณให้ไปสู่สุคติและให้ไปอยู่กับพระอินทร์ครับ นอกจากนี้นะครับตำรวจยังพบเรื่องที่น่าเศร้าเมื่อพบเทปเทปหนึ่งซึ่งในเทปนั้นบันทึกเสียงของผู้ก่อเหตุทั้ง4คนเอาไว้โดยเสียงนะครับเป็นการสนทนาก่อนที่จะก่อเหตุฆ่าเด็กหญิงประภัสสรซึ่งมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับจะเป็นบทสนทนาระหว่างแม่ของเด็กหญิงประภัสสรและตัวของเด็กหญิงประภัสสรเองโดยแม่ของเด็กนะครับพูดกับลูกว่าเสียสละชีวิตหนูให้แม่เธอลูก และเสียงตอบกลับของเด็กหญิงประภัสสรนะครับก็ตอบกลับมาว่า ทำหนูทำไมอย่าทำหนูเลยหลังจากนั้นก็มีเสียงกรีดร้องของเด็กออกมาก่อนจะเงียบไปซึ่งตำรวจเชื่อว่าหลังจากเสียงกรีดร้องเด็กหญิงประภัสสรก็ถูกฆาตกรรมครับ จากการสืบสวนนะครับตำรวจเชื่อว่าเหตุการณ์ที่มีการฆ่าเด็กหญิงประภัสสรเนี่ยน่าจะเกิดช่วงเช้ามืดของวันที่ 4 ตุลาคม 2547 นั่นเองคาดว่าน่าจะเป็นเวลาประมาณตี 2ครับเพราะมีชาวบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากบ้านหลังดังกล่าวก่อนเสียงนั้นจะเงียบหายไปสุดท้ายนะครับตำรวจก็นำทุกคนมาสอบปากคำอย่างละเอียดจนได้รับคำสารภาพที่น่าตกใจมากๆมาครับโดยคำรับสารภาพของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยแม่ของเด็กหญิงประภัสสรได้เข้าทรงและสั่งให้น้องสาวไปตัดต้นมะพร้าวในสวนออกทั้งหมด จากนั้นก็สั่งให้น้องสาวคนเดิมเนี่ยฆ่าเด็กหญิงประภัสสรซะด้วยการใช้มีดอิโต้ปาดคอจนเสียชีวิตแล้วตัดผมของเด็กหญิงไปแช่น้ำ นำเสื้อผ้าและที่นอนไปเผาที่ข้างบ้านด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นการส่งวิญญาณให้ไปสู่สุคติช่วยให้โลกสว่างไสวขึ้นและผู้เป็นแม่ของเด็กผู้เคราะห์ร้ายคนนี้ก็ยังเชื่อว่าตัวเองสามารถสื่อสารกับพระอินทร์ได้จะช่วยส่งวิญญาณของลูกสาวตัวเองเนี่ยให้พระอินทร์ดูแล โดยหลังจากเกิดเหตุนะครับผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนี้ก็ให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าผู้ก่อเหตุทั้ง4คนเนี่ยมีความเชื่อเรื่องการทรงเจ้าเข้าผีเชื่อเรื่องร่างทรงพระอินทร์พระอาทิตย์และพระจันทร์มานานแล้วที่ผ่านมาเนี่ยพยายามชักชวนคนในหมู่บ้านให้เข้าไปประกอบพิธีกรรมต่างๆนานาแต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปประกอบพิธีกรรมด้วยครับซึ่งหลายคนนะครับต่างเชื่อว่าเหตุการณ์สุดสยองในครั้งนี้น่าจะเกิดจากความเก็บกดของผู้เป็นแม่เองนะครับเนื่องจากผู้เป็นแม่เนี่ยในอดีตเคยถูกผู้ชายข่มขืนโดยตอนนั้นผู้เป็นแม่อายุเพียง17ปีเท่านั้นทำให้ความเก็บกดที่สะสมมาในตอนนั้นส่งผลให้ผู้เป็นแม่ ของเด็กหญิงประภัสสรเนี่ยเกิดอาการทางประสาทครับซึ่งแม้ว่าคดีนี้จะผ่านไปเนิ่นนานแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็กลับมาถูกพูดถึงบนโลกอินเทอร์เน็ตอีกครั้งหลังจากที่ถูกสร้างเป็นละครเวทีเรื่องหนึ่งชื่อว่าเรื่องวิปลาสครับโดยเรื่องวิปลาสนะครับได้ดัดแปลงโครงเรื่องของข่าวนี้มาเป็นบทละครเวทีซึ่งหลังจากที่ภาพของละครเวทีเรื่องวิปลาสถูกเผยแพร่ไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ถูกกล่าวขานและถูกชมเป็นจำนวนมากว่าสร้างได้น่ากลัวจริงๆครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับ วิปลาสก็ถูกสร้างให้เป็นหนังสั้นอีกครั้งโดยในเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องราวของนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เข้าไปทำวิจัยในบ้านหลังหนึ่งแต่นักศึกษากลุ่มนี้กลับพบเจออะไรแปลกๆและพบว่าบ้านที่เขาไปทำวิจัยนั้นมีความคล้ายคลึงกับบ้านที่เคยตกเป็นข่าวครับ สำหรับเรื่องราวสุดสะเทือนขวัญนี้นะครับแม้ว่าจะผ่านมานานแล้วแต่เชื่อว่ายังคงติดอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนเพราะต้องยอมรับว่าคดีแบบนี้ไม่ค่อยมีในประเทศไทยมากนักซึ่งแน่นอนว่าพอมันเกิดขึ้นก็ตกเป็นข่าวใหญ่จนทุกๆคนจับตามองครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปข่าวคลิปเรื่องเล่าแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเป้อาบรูซซี่เอาไว้ด้วยและอย่าลืมไปติดตามไปกดไลค์ในเพจ Facebook ของเป้อาบรูซซี่ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ